สวัสดีค่ะพบกับ TARKUM Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งภาพในแอป LINE CAMERA นั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่า จะ เอาแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้แกลเลอรี่นะคะ แล้วก็เลือก อันนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเห็นเราแต่งเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ จะใช้แบบ สีเข้มสีอ่อน B62 หรือว่า แบบอันที่ทุกคนถูกใจเลยนะคะ แต่เราจะใช้แบบธรรมดานี่เลยเนาะ มันก็สวยแล้วอะ มีให้เลือกหลายอย่างเลย อย่างนี้ก็มี เราจะใช้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะเอาเป็น เราเอาเป็นอันนี้ละกัน เฮ้ยมีนี้ด้วยอะ แต่มันจะไม่เห็นหัวเอาอันนี้ละกันเนาะ แล้วก็ เขียนข้อความ เป็นโลโก้เหรอ ไม่ใส่โลโก้หรอก ข้อความเขียนว่า สุข อุ้ย เขียนผิด สุขสันต์ ปี ใหม่ อย่างนี้นะคะ ก็เลือกตัวหนังสือว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะคะ ความหนา ความบาง อะไรอย่างนี้เนาะ เราเอาแบบอันแรกเลย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ ตัวแบบนี้ด้วยดีกว่า ช่างเถอะ เราจะเอาอันแรกเลยนะคะ ตัวหนังสือ สีดำดีกว่า ขอบควรจะเป็นสีขาว โอเค ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ไหม หรือว่าตรงกลางดี ตรงกลางดีกว่า โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ กดตรงลูกศรสีเขียวข้างล่างนะคะ ก็มันจะ บันทึกให้เรานะคะ ก็แค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย